สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภคุณพฤกษ์นั่นเองอ๋อหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนอ่าคุณพฤกษ์คะเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนแล้วคุณพฤกษ์จะเป็นยังไงคุณพฤกษ์ทราบลัคนาให้คุณพฤกษ์ดูลัคนาคู่กับราศีไปเลยนะคุณพฤกษ์นะดูให้เยอะๆไปเลยคุณพฤกษ์ช่วงนี้บอกคุณพฤกษ์ไปเลยนะว่าคุณพฤกษ์จะต้องมีเรื่องโชคลาภแน่นอนนะ พูดจาสำเนียงนี้คุ้นๆเลยนะอ่านะคุณพฤกษ์พิมพ์ต้องบอกว่าการที่เราดูลัคนากับราศีเนี่ยทำไมเราต้องให้ดูคู่กันทำไมไม่ให้ดูอย่างเดียวล่ะอ๋อก็จะไปลงที่ลัคนาเปอร์เซ็นต์มากหน่อยราศีเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยไงแล้วก็จะมีความ balance กันอยู่ตรงกลางนะคะก็จะเป็นตัวตนของเราเนาะเพราะคนแต่ละคนอาจจะมีลัคนากับราศีที่ไม่ตรงกันเนาะอืมเปิดมาเลยเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน พฤศจิกายนเป็นเดือนปัตตนิอืมปัตตนิก็คือคู่คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนอาจจะเป็นการเจรจาคู่ที่เราจะมาดิวกันหรือการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นหรือข้อตกลงสนธิสัญญาก็ได้นะมาเลยค่ะเริ่มกันในตัวตนของคุณพฤกษ์ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรอ่าเปิดขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยเห็นไหมพิมบอกแล้วเดือนนี้ต้องมีอะไรดีๆแน่เลยเพราะว่าจังหวะพิเศษหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวประจำตัวคุณพฤกษ์เข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีมันเหมือนตอนนี้จังหวะของคุณเป็นจังหวะที่ดีนะจังหวะได้เฮเลยเออเฮในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าได้ดีในสิ่งที่คุณคาดหวัง คือดาวศุกร์ก็คือเลขหกดาวอังคารคือเลขสาม สามกับหกมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเชื่อไหมทำร้อยได้สองร้อยคือตอนนี้มันเหมือนเราแบบทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเราตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราพอใจหรือบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสุขแบบคาดไม่ถึงอ๋อเรียกได้ว่าข่าวดีนั่นเองค่ะใบแรกเปิดออกมาเลยเป็นหนึ่งถ้วยใหญ่เบอร์เริ่มมีในเรื่องของสิ่งใหญ่ๆสิ่งใหม่ๆหรือบางคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนโอ้โหบินลัดฟ้าไปต่างประเทศบางคนมีการโยกย้ายบ้านโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางคนย้ายที่ทำงานบางคนเปลี่ยนสถานะมาเป็นครอบครัวกับคู่ครองอ่าบางคนมีการทำธุรกิจในช่วงนี้บางคนมีนู่นมีนี่มีอะไรดีอ่ะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะพูดไม่หมดเลยนะอืมและอีกใบหนึ่งมาเป็นแปดไม้เท้าค่ะบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในเวลานี้ yes ใช่มากอืม สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในเวลานี้ขอให้คุณทำต่อไปพุ่งต่อไปคิดสิ่งใดอยากทำอยากเปลี่ยนอยากย้ายอยากโยกอยากขยายอยากขยับทำค่ะอย่ากลัวอย่ากังวลอย่ายึดติดอย่าอยู่ในมุมเดียวอย่าฟังแต่เสียงของตัวเองให้ฟังเสียงคนที่เราอยู่ด้วยให้ฟังเสียงคนในครอบครัวบ้างทุกคนหวังดีกับคุณหมดไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นที่มีเขาเรียกว่าความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกคนก็อยากเปลี่ยนแปลงทุกคนอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะไรไม่รู้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ไพ่บอกมันดี ใช้คำว่ามันดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลุยค่ะนะคะมาเริ่มกันในเรื่องการงานการงานโดยตรงของคุณพฤกษ์เลยในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร การงานในเดือนนี้คุณเป็นอัศวินไม้เท้าค่ะอ๋อเนี่ย ไม่หยุดนะไม่หยุดชะลอเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่ามีการเดินทางด้วยแล้วอีกใบหนึ่งเดอะฟูโอ้โหอันนี้ก็ลอยมาจากฟ้าเหมือนกัน เห็นไหมคือเนี่ยไม่อยู่กับที่เลยอ่ามีการเคลื่อนไหวบางคนมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนวงการไปเลยเปลี่ยนอาชีพไปเลยหรือคิดได้แบบใหม่ทำแบบใหม่อะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งไพ่สองใบเนี้ย พอว่า featuring กันคุณต้องรู้เลยนะว่าเป็นไพ่ที่ไม่หยุด ไม่ใช่การ on the way ด้วย on the หลายหลาย way เลยนะ <laughs> ตอนนี้เป็นแบบนี้เลยบางคนรับงานซ้อนงานก็มีบางคนได้งานนู่นงานนี่งานนั่นบางคนเอ๊ะฉันทำกิจการนี้ทำมานานแล้วนะลูกค้าก็มีนะขยายดีไหมขยับดีไหมขยื่นดีไหมเปลี่ยนดีไหมเข้าวงการนี้ใหม่ดีไหม ปกติฉันเป็นคนอยู่เบื้องหลังอ่าวันนี้ฉันอยากอยู่เบื้องหน้าฉันทำได้เลยนะอืมปกติอยู่เบื้องหน้าฉันอยากไปทำเบื้องหลังอ่าปรับเปลี่ยนสถานะกัน ปรับเปลี่ยนหน้าที่กันทำได้นะเออบางคนได้หนทางใหม่เอออยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาติดต่องาน ซื้อตัวคุณอ่ามีอะไรในลักษณะของการทาบทามกันถูกใจใช่เลยลองค่ะบางคนย้ายไปต่างประเทศ บางคนย้ายไปข้ามจังหวัด บางคนอยู่ต่างประเทศก็กลับมาเมืองไทย มีการขยับเขยื้อนขยายในเรื่องการงานแน่นอนพิมพ์บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มันเหมือนวงล้อเริ่มหมุนน่ะคุณจะเริ่มมีในลักษณะใหม่ของชีวิตหรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ขยับในเดือนนี้แต่ได้ข่าวได้ข่าวได้การเตรียมตัวได้การตั้งหลักได้การวางแผนไปเริ่มขยับจริงๆปีหน้าก็ได้แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องมีการเคลื่อนไหวในเรื่องการงานหน้าที่ตำแหน่งแน่นอนบางคนโยกเลยนะย้ายเลยนะขึ้นเลยนะโอ้แต่ไปข้างหน้าค่ะนะคะอืมยินดีด้วยนะงั้นเรามาดูการเงินของคุณพฤกษ์เลยค่ะว่าเป็นยังไงคุณพฤกษ์การเงินของคุณพฤกษ์เป็นอย่างไรในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนพูดถึงเงินเงินก็มาคุณนะโอ้ราชาเหรียญค่ะ แล้วก็มากับหกเหรียญด้วยเห็นไหมราชาคือความยิ่งใหญ่แล้วมีเงินด้วยแล้วที่สำคัญหกเหรียญเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยนะมีการได้รับเงินจากสิ่งที่คุณคาดหวังได้บางคนมีข้อตกลงมีการเจรจามีสัญญามีคู่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นอ๋อบางคนมีในเรื่องของเงินก้อนเงินใหญ่เงินที่รอคอยมานานเงินที่ตกลงติดตามเงินที่นัดกันไว้เงินอะไรก็แล้วแต่ถือว่าได้หมดแล้วพื้นฐานหลักเลยก็คือรายได้อาชีพที่คุณดำเนินการอยู่ในเดือนนี้ยังคงได้เงินตามปกติรายจ่ายเดือนนี้พิมพ์ว่าคล่องขึ้นนะคือในเรื่องอะไรรู้ไหมมันไม่ได้จ่ายหนักแต่มันเป็นรายจ่ายที่สมควรอ่าเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยการเข้าเนี่ยถือว่าดีมากส่วนรายจ่ายเนี่ยพิมพ์ว่าปกติไม่ได้โหดร้ายเกินไปเพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณพฤกษ์ยิ้มแก้มปริได้เลยเรื่องการเงินนะอืมมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไงความรักของคุณพฤกษ์เป็นอย่างไรในเดือนพฤศจิกายนอ๋อความรักเป็นแปดไม้เท้าค่ะพิมพ์ต้องบอกว่าเนี่ยแปดไม้เท้าออกมาในเรื่องความรักเนี่ยนะไพ่ก็บอกว่าเนี่ยช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยมัวแต่ไปให้เวลากับในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตการงานอ่าเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของการโยกการเปลี่ยนการย้ายการอะไรของคุณเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะในเรื่องของความรักถึงแม้ว่าดาวปัตตานีจะเป็นเกษตรเนี่ยนะอืมแต่พอไพ่ออกมาสองใบต้องบ่งบอกชัดเจนเลยว่าเจ็ดดาบมากับแปดไม้เท้าเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยฉันอาจจะมีเวลาให้กับคู่น้อยลงแต่เราเข้าใจกันอืมเพราะว่าเจ็ดดาบคือไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่พอมาประกบคู่กับแปดไม้เท้าไม่เสียเพราะบ่งบอกว่าแปดกับเจ็ดก็คือยังเป็นคู่มิตรที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่แม้กระทั่งอยู่บ้านเดียวกันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่เรากับคู่เข้าใจกันดีมากไม่ได้มีบริบทของความขัดแย้งเลยแต่แค่รู้สึกว่าความรักในเวลานี้อาจจะไม่ได้มีเวลาอืมไม่ได้หวานหรือบางคนทำงานด้วยกันเนี่ยนะอาจจะไม่ได้มีความหวานอ่ะเป็นในลักษณะของการทำงานซะมากกว่าหรือบางคนพออยู่ไกลกันช่วงนี้อ๋อได้แต่โทรคุยนะก็ให้เข้าใจกันไว้ไม่เป็นไรค่ะอีกเดือนเดียวเองอ่ะเดี๋ยวหยุดยาวแล้วเดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วหรือบางคนอย่างที่บอกว่าบินลัดฟ้าไปทำงานบินลัดฟ้าไปเรียนต่อต้องห่างกันแต่เข้าใจกันอืมดีมากเลยสำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่าบางช่วงที่ฉันมีใครเข้ามาฉันก็รู้สึกถึงความสดใสในหัวใจ แต่บางช่วงที่ฉันรู้สึกว่าไอ้ความสดใสนั้นอ่ะมันจริงหรือเปล่าเนาะมันก็เคลือบแคลงใจทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีดีกว่ามันเหมือนเรายังตกลงกับตัวเองไม่ได้คนโสดอ่ะบางเวลาก็อยากโสดบางเวลาก็อยากมีเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้ายังไม่มีอยู่กับตัวเองก่อนนะคะเพราะว่ามันเหมือนเรายังไม่นิ่งเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกยังไม่ค่อยมีเวลาจัดการในเรื่องความรู้สึกต้องไปจัดการในเรื่องของการดำเนินชีวิตก่อนนะคะอืม งั้นมาดูบทสรุปเลยคุณพฤกษ์เป็นอย่างไรอ๋อบทสรุปของคุณพฤกษ์ในเดือนพฤศจิกายน คุณพฤกษ์ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยคุณเป็นบุคคลที่ได้ The Sun ค่ะนี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เห็นไหมพิมพ์บอกเลยว่าคุณพฤกษ์เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษที่ดีของคุณคุณจะมีเรื่องโชคลาภปลายเดือนอืมพอไปลอยกระทงหน่อยแล้ว มาชนะโชคเนี่ย มาเป็นพระอาทิตย์เลยนะเออแล้วก็มากับสี่ไม้เท้าด้วยแหมอาจารย์ก็แซวพฤกษ์เหลือเกินนะคือคุณพฤกษ์คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นหนึ่งลัคนาที่ พิมพ์พยายามจะ บอกคุณตลอดเวลาเลยว่าคุณดีนะคุณมีทางเลือกคุณมีโอกาสคุณมีหนทางคุณมีความพิเศษคุณมีเสน่ห์คุณมีอะไรต่อมีอะไรมาตลอดตั้งแต่ต้นปีแล้วจำได้ไหมอืมคือเอาเป็นว่าคุณสามารถทำอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้คุณสามารถได้โอกาสในขณะที่คนอื่นเขาเขาหาไม่ได้ คุณสามารถหารายได้ได้ดีในขณะที่คนอื่นเขาก็หายากเออมันเหมือนคนอื่นเขาต้องพยายามมากกว่าคุณน่ะเออเหมือนโชคอาจจะเข้าข้างคุณในช่วงเวลานี้มฤตยูเนี่ยที่อยู่ทับตัวคุณเนี่ยพิมพ์ต้องบอกว่าตอนนี้เขาส่งเสริมคุณแล้วนะ เขาทำให้คุณจากเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าคุณสามารถทำอะไรได้คิดอะไรได้ศึกษาอะไรได้เน้นในย้ำในเรื่องอะไรเรื่องการศึกษาการศึกษาไม่ใช่การเรียนในห้องนะ การเรียนเฉพาะทางการเรียนที่เกี่ยวกับความทันสมัยของดาวมฤตยูโซเชียลก็ได้การทำอะไรที่เกี่ยวกับการล้ำสมัย การคิดวิธีที่มันล้ำเข้าไปอีกหรือการทำอะไรด้วยความที่มีมิติในเรื่องของเทคโนโลยีเฮ้ยตรงนี้คือคุณได้หมดเลยอะพิมพ์เลยบอกว่าสิ่งที่วันนี้คุณได้เนี่ยคือ The Sun เนี่ยมากับสี่ไม้เท้าเนี่ยความสำเร็จที่มั่นคง คุณมาถึงจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้จับฉลากนะนี่คือสิ่งที่ดวงดาวสิ่งที่ดวงชะตาสิ่งที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะบอกคุณว่าคุณมีความโชคดีความสำเร็จถ้าคุณ แน่วแน่กับสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือสิ่งที่พิมพ์กำลังจะสื่อว่าความโชคดียังอยู่กับคุณนะคะถ้าวันนี้คุณยังรู้สึก แซดกับเรื่องที่ผ่านมาลืมมันไปซะ สิ่งใดที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ไม่ทำให้คุณเติบโต อย่าคาดหวังอ่าสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกเฟลรู้สึกไม่สดใสไม่มีออร่าตัดทิ้งไปโยนทิ้งไป อยู่ที่ไหนไม่สบายใจเดินออกมา อ่าอยู่กับใครแล้วรู้สึกถึงความหม่นหมองในใจอย่าไปคุยอย่าไปทำความรู้จักบางสิ่งบางอย่างกล้าตัด แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่พิเศษที่สุดแน่นอนนะคะอันนี้คือไทม์ไลน์ของเดือนอ๋อ พฤศจิกายนแล้วถ้าเป็นปีหน้าล่ะจะเป็นอย่างไรอ๋อแนะนำเลยค่ะหนังสือเข็มทิศดวงชะตาแบบเปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกินจานนี้หืมฉันจะขึ้นลงเป็นฟันปลาตลอดเวลาทั้งวันเลยเธอนะเออหนังสือเข็มทิศดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สนใจแล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยรออยู่นะจ๊ะที่รักนะ ราคาเดิมตลอดเลยทำมาแล้วหกปี หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะยังไงก็จองกันเข้ามาพิเศษวันนี้ถ้าจองปุ๊บนัดเวลาเลยคุณสะดวกเวลาไหน say hello เสียงสดๆแบบนี้เลยกับพิมพ์พรสวรรค์จากราศีนะคะยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะสำหรับเดือนพฤศจิกายนแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าธันวาคมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ